สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสนใจนะครับ ความปลอดภัยของรถยนต์ Tesla นี่แหละครับ เป็นประเด็นที่มีคนพูดถึงเยอะ ทั้งชมทั้งอาจจะมีคำถามบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ วันนี้เราจะลองมาเจาะลึกกันดูนะคะ โดยเฉพาะข้อมูลจากช่อง YouTube News Think ที่เขาวิเคราะห์ไว้ค่อนข้างละเอียดเลย
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันมากขึ้นว่า อะไรที่ทำให้ Tesla เนี่ยได้รับการยอมรับ หรือบางทีก็มีคำถามเรื่องความปลอดภัย ตั้งแต่เรื่องโครงสร้างเลย ไปจนถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ใส่เข้ามา แล้วก็ประเด็นโต้แย้งต่างๆ ด้วย ให้เห็นภาพรวมๆกันไปครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าพูดถึง Tesla กับความปลอดภัยเนี่ย อย่างแรกเลยที่คนจะนึกถึงก็คือคะแนนทดสอบการชน ซึ่ง Tesla เขาก็ทำได้ดีมาตลอดนะคะ ได้ 5 ดาวจากพวกองค์กรทดสอบที่น่าเชื่อถืออย่าง IIHS ของอเมริกาเนี่ยก็ได้ประจำ
ครับ 5 ดาวนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ แต่ก็น่าคิดว่า เอ๊ะ แล้วมันมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นไหม
อืม
เบื้องหลังคะแนนพวกนี้หรือว่าจริง ๆ แล้ว รถอื่นที่ได้ 5 ดาวเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น หรือเป็นแค่เรื่องการตลาดของ Tesla หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ลองมาดูที่โครงสร้างกันก่อนเลยไหมคะ จุดที่ต่างชัดๆเลยของรถไฟฟ้าอย่าง Tesla เนี่ยก็คือ มันไม่มีเครื่องยนต์สันดาปใหญ่ ๆ อยู่ข้างหน้า
อ๋อครับ การไม่มีเครื่องยนต์นี่มันส่งผลยังไงกับความปลอดภัยเหรอครับ มันเหมือนส่วนแข็งๆมันหายไปหรือเปล่า
คือมองอีกมุมนะคะ การไม่มีเครื่องยนต์เนี่ยกลายเป็นข้อดีไปเลยค่ะ เพราะพื้นที่ว่างตรงหน้ามันก็เลยมีที่มากขึ้นให้เป็นเขาเรียกว่าโซนยุบตัวหรือ crumple zone นะคะ โครงสร้างเหล็กอลูมิเนียมแถวนั้น ก็เลยออกแบบมาให้ซับแรงกระแทกโดยเฉพาะเวลาชนหน้า
อ๋อ เข้าใจละ คือพอไม่มีอะไรมาขวางก็ออกแบบให้มันรับแรงยุบตัวได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะทำให้แรงที่มันจะเข้ามาถึงห้องโดยสารเนี่ยมันน้อยลงเยอะเลยค่ะ คือปลอดภัยขึ้น เพราะมีบางอย่างหายไปนั่นแหละค่ะ
โห เป็นมุมที่น่าสนใจครับว่าข้อจำกัดเดิมๆ กลายเป็นข้อดีไปได้ และมีเรื่องโครงสร้างอื่นๆ อีกไหมครับ
อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องจุดศูนย์ถ่วงต่ำค่ะ รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่มันก็ต่ำอยู่แล้วนะคะ เพราะแบตเตอรี่ก้อนใหญ่มันอยู่ใต้ท้องรถ แต่ Tesla เขาก็เหมือนจะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเลย
จุดศูนย์ถ่วงต่ำ อันนี้ช่วยเรื่องพลิกคว่ำโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงพลิกคว่ำได้เยอะมากจริง ๆ มีข้อมูลจาก NHTSA ที่เป็นหน่วยงานด้านความปลอดภัยของอเมริกาเขาบอกว่าอย่างโมเดล Y เนี่ยความเสี่ยงพลิกคว่ำมีแค่ประมาณ 8%เองค่ะ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถ SUV Tesla เขาถึงกับเคลมว่าเป็นอัตราที่ต่ำสุดที่เคยทดสอบมาเลยนะคะ ต่ำกว่าโมเดล X ที่ใหญ่กว่าด้วยซ้ำ
โห8%นี่น้อยมากจริง ๆ แต่ถึงโอกาสจะน้อย ถ้ามันเกิดพลิกขึ้นมาจริงๆล่ะครับ ความแข็งแรงของหลังคาก็ยังสำคัญอยู่ดี
แน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่เขาเน้นเหมือนกัน อย่างหลังคาของโมเดล 3 เนี่ย มีข้อมูลทดสอบว่าทนแรงกดได้แบบมหาศาลเลยนะคะ มากกว่า 20,000 ปอนด์ก็เกือบเกือบ9 ตันได้ค่ะ
9 ตัน
ใช่ค่ะ หนักกว่าน้ำหนักตัวรถเองเกือบ 6 เท่า หรือถ้าให้เห็นภาพก็ช้างแอฟริกันตัวโต2ตัวทับลงมาเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแข็งแรงมาก ๆ เลยครับ แต่การชนมันไม่ได้มีแค่ข้างหน้าหรือพลิกคว่ำเนาะ การชนด้านข้างแหละครับ ตรงนี้น่าจะเปราะบางกว่า เพราะไม่ค่อยมีที่ให้ยุบตัวเท่าไหร่ Tesla ก็ทำยังไงครับ
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ เขาแก้ด้วยการใช้วัสดุที่มันแข็งแรงมากๆค่ะ เป็นเหล็กกล้าเกรดพิเศษเลยที่เรียกว่า Ultra High Grade Steel นะคะ ใช้ตรงเสา B ตรงโครงสร้างด้านข้าง แล้วก็แบตเตอรี่แพ็คที่อยู่ข้างล่างพื้นรถนะคะ มันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะเสริมไปในตัว ช่วยกระจายแรงได้อีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ แบตเตอรี่ก็ช่วยด้วย
ใช่ค่ะ มันเป็นแผ่นใหญ่ๆ แข็งๆ อยู่ข้างล่าง ก็ช่วยเสริมความแข็งแรงด้านข้างไปอีก
รวมไปถึงเรื่องพื้นฐานอย่างพวกถุงลมนิรภัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ อย่างโมเดล 3 ก็มีพูดถึงเรื่องถุงลมม่านด้านข้าง หรือ curtain airbag ที่เขาออกแบบให้มันหนาเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้แหละค่ะ ที่รวมๆกันแล้วทำให้คะแนนทดสอบการชนมันออกมาดี
พอจะเห็นภาพโครงสร้างแล้วครับ มีเคสอุบัติเหตุจริง ๆ ที่แบบสะท้อนเรื่องพวกนี้ได้ชัด ๆ บ้างไหมครับ
มีเคสหนึ่งค่ะที่ออริกอนอเมริกา ที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆ เป็นโมเดล S เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างแรงเลย คือรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าก่อน แล้วยังไม่หยุดนะคะถลายไปชนต้นไม้อีกสองต้น แล้วก็ตู้โทรศัพท์อีก
โห ชนหลายอย่างเลย ฟังดูแรงมาก ผลเป็นยังไงครับ
แรงมากค่ะ แรงจนแบบเซลล์แบตเตอรี่เล็ก ๆ ที่มันประกอบกันเป็นแพ็คใหญ่นะคะ กระเด็นหลุดออกมาจากรถเลย กระจายเต็มไปหมด แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ก็คือ คนขับรถอะค่ะเขาเปิดประตูเดินออกมาจากซากรถได้เองเลย บาดเจ็บแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง
ฮะ จริงเหรอครับ ชนขนาดนั้นแต่เดินออกมาได้ เหลือเชื่อเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นเคสที่ถูกเอามาพูดถึงบ่อยๆ ว่า เออ ในสถานการณ์แย่ๆ โครงสร้างมันก็ยังทำหน้าที่ปกป้องคนข้างในได้ดีมากๆ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนจริง ๆ ครับ แต่ก็นะ อุบัติเหตุแต่ละครั้งมันก็คงมีปัจจัยต่างกันไป แต่เคสนี้ก็ช่วยยืนยันเรื่องความแข็งแรงได้ดีเลย ทีนี้นอกจากเรื่องโครงสร้างที่เป็นความปลอดภัยเชิงรับ passive safety แล้ว มาดูเรื่องเทคโนโลยีเชิงป้องกันหรือ active safety กันบ้างดีกว่าครับ อันนี้ Tesla ก็เน้นมากเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ รถ Tesla ทุกคันตอนนี้ก็จะมีระบบพื้นฐานมาให้อยู่แล้ว อย่างพวก ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assistance แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ หรือ AAB นะคะที่มันช่วยเบรกให้เองถ้าเจออะไรข้างหน้า
ครับ ระบบ AEB นี่มัน ประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้างครับ มีข้อมูลทดสอบไหม
มีค่ะ อย่าง Euro NCAP ที่ยุโรปเขาเคยทดสอบกับ Model X นะคะ ก็พบว่าระบบมันตรวจจับแล้วก็เบรก หลบหุ่นจำลองเด็กได้ที่ความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม ก็ถือว่าโอเค
แต่พอเพิ่มความเร็วเป็น 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ระบบเบรกให้ไม่ทันค่ะ ชน แต่ก็ยังช่วยลดความเร็วก่อนชนได้เยอะมากอยู่ดี ซึ่งมันก็ช่วยลดความรุนแรงลงไปได้เยอะค่ะ
อ๋อ ก็คือยังไม่สมบูรณ์แบบ100%แต่ก็ช่วยลดความเสียหายได้เยอะ แล้วถ้าเทียบกับค่ายอื่นอย่าง Volvo ที่เขาทำเรื่องนี้มานานมากๆแล้วล่ะครับ AEB ของ Tesla มีอะไรต่างไปไหม
จริง ๆ ระบบเบรกอัตโนมัตินี่ Volvo ทำมาก่อนเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่สิ่งที่ Tesla พยายามจะต่างก็คือ เขาใช้เซ็นเซอร์ที่มันซับซ้อนกว่าเยอะค่ะ ใช้กล้องหลายตัวมากรอบคันเลย แล้วก็ทำงานร่วมกับเรดาร์แล้วก็มีอัลตราโซนิกด้วย
การมีเซ็นเซอร์เยอะขึ้นซับซ้อนขึ้นมันการันตีไหมครับว่าจะดีกว่าจริง ๆ ในทางปฏิบัติ
ตามหลักการแล้วนะคะ การมีข้อมูลเยอะๆ จากหลายๆ ทาง แล้วใช้ AI ประมวลผลเนี่ย ก็น่าจะช่วยให้ตัดสินใจได้แม่นขึ้น ครอบคลุมสถานการณ์ได้เยอะขึ้น แต่ในความเป็นจริง ประสิทธิภาพมันก็ขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ด้วยค่ะ ว่าเขียนมาดีแค่ไหน อัปเดตต่อเนื่องไหม แล้วก็ทดสอบในสถานการณ์จริงมากพอหรือยัง ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ค่ะ
เข้าใจครับ คือฮาร์ดแวร์ดีอย่างเดียวไม่พอ ซอฟต์แวร์กับการเรียนรู้ของระบบก็สำคัญมาก ทีนี้ขยับไปที่เทคโนโลยีที่มันเหนือกว่า AEB หน่อยครับ พวกระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ที่ Tesla เขาเรียกว่า Autopilot กับตัวที่ซับซ้อนกว่าอย่าง Full Self-Driving หรือ FSD อันเนี้ยแหละที่เป็นทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดที่ถกเถียงกันเยอะของ Tesla เลย
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายใหญ่ที่อีลอน มัสก์พูดตลอดก็คือ Level 5 Autonomy หรือรถขับเองได้สมบูรณ์แบบเลยไม่ต้องมีคนขับ แต่ตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะคะ ระบบที่ Tesla มีแล้วก็กำลังทดสอบแบบเบต้าอยู่ก็คือ FSD
FSD ชื่อมันคือ Full Self-Driving เลยนะครับ แต่มัน full จริง ๆ หรือยังครับ แล้วมันต่างกับ Autopilot ธรรมดาธรรมดายังไง
ยังไม่ใช่ full จริง ๆ ค่ะ ชื่ออาจจะทำให้เข้าใจผิดนิดหน่อยนะคะ FSD ปัจจุบันเนี่ยยังไงก็ยังต้องให้คนขับมีสติ พร้อมจะเข้ามาคุมรถได้ตลอดเวลา ตามมาตรฐานสากลก็ยังจัดอยู่แค่เลเวล 2 หรืออาจจะก้ำกึ่งๆ ไปทางเลเวล 3 เท่านั้นเองค่ะ
อ้าวเหรอครับเลเวล2 3 เองเหรอ
ใช่ค่ะ คือมันช่วยขับได้เยอะขึ้น ทั้งในเมืองนอกเมืองอาจจะเปลี่ยนเลนให้เอง เลี้ยวตามแยกได้หรือหาที่จอดให้ แต่ก็ยังไม่ใช่ขับเอง 100%ซึ่งมันซับซ้อนกว่า Autopilot พื้นฐานที่ส่วนใหญ่จะเน้นใช้บนทางหลวง ควบคุมความเร็วคงที่กับช่วยให้อยู่ในเลนแค่นั้นค่ะ
โห แต่การใช้ชื่อว่า Full Self-Driving ทั้งที่ยังไม่ใช่เนี่ย มันไม่สร้างความเข้าใจผิดหรือทำให้คนคาดหวังเกินจริงไปหน่อยเหรอครับ
นี่แหละค่ะ คือประเด็นใหญ่เลยที่มีคนวิจารณ์เยอะมาก นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าชื่อ FSD เนี่ยอาจจะทำให้คนใช้บางคนประเมินความสามารถมันสูงไป แล้วก็ลดความระมัดระวังลง ซึ่งมันอันตรายได้เลยนะคะ
อืม จริงด้วยครับ เรื่องนี้มันดูจะโยงไปถึงความเห็นที่ต่างกันในวงการด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะต่างกันชัดเจนเลยอีลอน มัสก์เขาก็จะมั่นใจในแนวทางของ Tesla มากที่เน้นใช้กล้องเป็นหลักหรือ Vision Base เนี่ยค่ะ แล้วก็เชื่อว่า AI กับฮาร์ดแวร์ตัวเองดีที่สุด แต่ผู้บริหารจากคู่แข่งอย่าง Waymo ที่เขาพัฒนารถไร้คนขับเหมือนกัน แต่ใช้เซ็นเซอร์เยอะกว่ามี LiDAR ด้วยเนี่ย เขาก็ออกมาแบบตั้งคำถามเลยนะคะว่าแนวทาง Tesla เนี่ยมันจะไปถึง Level 5 จริง ๆ ได้เหรอ หรือต้องใช้อีกนานแค่ไหน
มันสะท้อนวิธีคิดวิธีพัฒนาที่ต่างกันเลยนะครับ แต่ไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะไปถึงไหน สุดท้ายคนที่ใช้งานมันก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะกับระบบที่มันยังก้ำกึ่งๆ แบบนี้
สำคัญที่สุดเลยค่ะ มีอุบัติเหตุรุนแรงเคสหนึ่งที่ตอกย้ำเรื่องนี้เลย เกิดปี 2018 ค่ะ เป็นวิศวกร Apple คนหนึ่งเขาเสียชีวิตตอนใช้ Autopilot ในรถ Model X
เคสนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นที่ระบบมันพลาดเองหรือว่า
จากผลสอบสวนนะคะ พบว่าตอนนั้นระบบ Autopilot มันทำงานอยู่ แต่คนขับเขาไม่ได้มองทางเลยค่ะ เพราะว่ากำลังเล่นเกมในมือถืออยู่ แล้วระบบมันก็ตรวจจับ หรือหลบแผงกั้นคอนกรีตข้างหน้าไม่ทัน คนขับก็ไม่ได้เข้ามาคุมรถเอง ก็เลยชนเขาอย่างแรงเลยค่ะ
โอ้โห น่าเศร้ามากครับ แล้วก็เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะว่าไอ้ระบบช่วยขับพวกนี้มันยังแทนที่ความรับผิดชอบ ความใส่ใจของคนขับไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ตอนนี้นะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ นี่คือความท้าทายใหญ่เลยของการใช้ระบบพวกนี้ คือต้องเข้าใจจริง ๆ ว่ามันทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ห้ามประมาทเด็ดขาด
ครับ กลับมาที่ประเด็นอื่น ๆ ที่ถกเถียงกันนอกจาก FSD เหมือนจะมีเรื่องที่ Tesla เคยเคลมว่า รถยนต์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เคยโปรโมทโมเดล 3 ด้วยคำนี้เลย ซึ่งก็แน่นอนว่าหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง NHTSA เขาก็ต้องออกมาพูดถึง
NHTSA ว่าไงครับ เขาไม่เห็นด้วย
เขาก็ส่งจดหมายเตือน Tesla ค่ะ บอกว่าการเคลมว่าเป็นที่สุดเนี่ย มันอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ เพราะการจะเทียบความปลอดภัยแบบเป๊ะๆข้ามรุ่นรถที่ขนาดน้ำหนักต่างกันมากๆเนี่ย มันทำได้ยากทางเทคนิค แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าโมเดล 3 จะได้คะแนนดีเยี่ยมในกลุ่มของมันเองก็ตามนะคะ
อ๋อครับ แล้ว Tesla ว่าไงครับ
Tesla เขาก็แย้งกลับไปค่ะ บอกว่าก็ข้อมูลที่เขาเอามาอ้างอิง มันก็มาจากการคำนวณของ NHTSA เองนั่นแหละ ก็เป็นมุมมองที่ต่างกันไปนะคะ ระหว่างผู้ผลิตกับหน่วยงานกำกับอะค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องเคลมแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องการเรียกคืนหรือ recall ด้วยใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับความปลอดภัย
มีค่ะ เคสที่น่าสนใจคือ NHTSA เขาเคยขอให้ Tesla เรียกคืน Model S กับ Model X รุ่นเก่าๆ รวมๆ แล้วแสนกว่าคันเลยนะคะ ตามข้อมูลตอนนั้น ปัญหามันอยู่ที่จอทัชสกรีนตรงกลางนะคะ ที่มันอาจจะดับหรือทำลานผิดพลาดได้
จอทัชสกรีนเนี่ยนะครับ มันเกี่ยวกับความปลอดภัยยังไงล่ะครับ นึกว่าเป็นแค่เรื่องความสะดวกซะอีก
คือในรถ Tesla เนี่ย จอตรงกลางมันคุมแทบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เพลง แผนที่นะ แต่รวมถึงการตั้งค่าระบบช่วยขับต่างๆ การเปิดปิดไล่ฝ้า หรือแม้แต่ภาพจากกล้องหลังตอนถอย ถ้าจอมันเกิดดับหรือรวนขึ้นมาเนี่ย คนขับอาจจะเข้าถึงฟังก์ชันที่จำเป็นไม่ได้ หรืออาจจะเสียสมาธิได้ค่ะ NHTSA เขาเลยมองว่าเป็นความเสี่ยงด้านความปลอดภัย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การรวมทุกอย่างไว้ที่จอเดียวเยอะๆ มันก็มีจุดอ่อนตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วสุดท้ายถ้าเราลองเทียบกับคู่แข่งจริง ๆ จังๆ เลย การที่ Tesla ได้ 5 ดาวเนี่ย มันถือว่าเหนือกว่าคู่แข่งชัดเจนเลยไหมครับ
ก็อย่างที่คุยกันตอนต้นค่ะ การได้ 5 ดาวจาก NHTSA หรือ Euro NCAP เนี่ย มันยอดเยี่ยมมาก แต่มันไม่ใช่เรื่องพิเศษที่มีแค่ Tesla ค่ายเดียวนะคะ รถรุ่นอื่น ๆ ทั้งที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาอย่าง Lexus ES 350 หรือรถไฟฟ้าด้วยกันอย่าง Audi e-tron เนี่ย ก็เคยได้ 5 ดาวจาก NHTSA เหมือนกันค่ะ
แปลว่าแค่ดูดาวอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ
ไม่พอค่ะ ถ้าจะให้ดีจริง ๆ ต้องดูให้ลึกลงไปอีกนิด คือดูพวกความน่าจะเป็นของการบาดเจ็บ หรือ probability of injury ในแต่ละส่วนของการทดสอบชนนะคะ ซึ่ง NHTSA เขาก็จะมีข้อมูลตัวเลขส่วนนี้อยู่ ถ้าเอาตัวเลขพวกนี้มาเทียบกันตรงๆ เนี่ย จะเห็นภาพชัดกว่าว่าจริง ๆ แล้ว คันไหนปกป้องได้ดีกว่ากันในแต่ละสถานการณ์ ซึ่งบางทีรถที่ได้ 5 ดาวเหมือนกัน รายละเอียดตรงนี้อาจจะต่างกันได้ค่ะ
โหเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่น่าจะมองแค่ดาวจริง ๆ ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะให้สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย แม้ว่ามันจะมีข้อถกเถียงอยู่ว่า Tesla เป็นรถที่ปลอดภัยที่สุดจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่การตลาดที่เก่งมากๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า Tesla เป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญจริง ๆ ที่ช่วยผลักดันเทคโนโลยีความปลอดภัย ทั้งเรื่องโครงสร้างแล้วก็เรื่องระบบช่วยขับต่างๆ
ครับ แล้วก็มีความคาดหวังกันว่า นวัตกรรมพวกนี้ไม่ว่าจะมาจาก Tesla หรือค่ายไหนก็ตาม มันจะนำไปสู่มาตรฐานความปลอดภัยโดยรวมที่สูงขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ ต้านฐานการพัฒนาต่อเนื่องก็น่าจะเป็นผลดีกับผู้บริโภคอย่างเราๆในท้ายที่สุดนะคะ แต่ก็ต้องมาพร้อมกับความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็การใช้งานอย่างมีความรับผิดชอบด้วย
ครับ ถือว่าวันนี้เราได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะครับ เรื่องความปลอดภัยของ Tesla เนี่ย ทั้งจุดเด่นเรื่องโครงสร้างอย่างที่ว่า ไม่มีเครื่องยนต์หน้าจุดศูนย์ถ่วงต่ำหลังคาแข็งแรงด้านข้างก็เสริมพิเศษ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีอย่าง AEB หรือระบบที่ยังคุยกันเยอะอย่าง FSD
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้ดูประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำเคลม เรื่องการตลาด การเทียบกับคู่แข่งจริง ๆ หรือความท้าทายสำคัญมากๆ ของระบบกึ่งอัตโนมัติ ที่ยังไงยังไงก็ยังต้องพึ่งพาความใส่ใจ ความรับผิดชอบจากคนขับอยู่เสมอเลยค่ะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำเรามาสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายสำหรับการคุยกันวันนี้เหมือนกันนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังไปข้างหน้าเร็วมาก โดยเฉพาะพวกระบบช่วยขับที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป้าหมายใหญ่เรื่องรถขับเองสมบูรณ์แบบเนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า
ความสมดุลนะคะระหว่างความปลอดภัยที่เราน่าจะได้เพิ่มขึ้นจากเทคโนโลยีพวกนี้ กับความเสี่ยงใหม่ ๆ ที่มันอาจจะเกิดขึ้น จากการที่เราอาจจะไปพึ่งพามันมากไป หรือเข้าใจผิดในความสามารถข้อจำกัดจริง ๆ ของมันไอ้ความสมดุลตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปยังไง
และในฐานะคนใช้หรือสังคมโดยรวมเลยนะครับ เราควรจะปรับตัวเรียนรู้หรือวางกรอบการใช้งานเทคโนโลยีล้ำๆพวกนี้ยังไงดี เพื่อให้เราได้ประโยชน์จากมันมากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถจัดการความเสี่ยงที่อาจจะตามมาได้อย่างมีสติ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด นี่คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันคิดหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตนะครับ